สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝัน ไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจ จะพบในไม่ช้า อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพราง ตา มีขอบรั้วขอบกำแพง สร้างมา ตึกราฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหน ที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ อาจมีสักครั้ง ที่เราสองคน ผ่านทางที่วกวน อยู่ใกล้กัน ใบไม้เพียงใบ หนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่าน ฉันคงจะมองมัน เมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพง สร้างมา ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ